พร้อมนะคะ Sound Engineer music มา นี่ ไป โอ้โอ้ เออ เออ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  เออ น้องบอกแนะนำเถอะ
อ่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
JIB Angel ชาเบลนะคะ เลิกเป็นคนเหงาว่าเป็นของเราดีกว่าค่ะ
เฮ้ย
อ่ะรุ่นพี่ ไปสามสี่ไป คนนี้นี่เกิดมาพร้อมไปเทคบางนา
ครับผม
เป็นตัวท็อป
นี่เป็นไง
ค่ะ เออ เอาเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ เจ บี Angel แพมค่ะ ถ้าวันนี้พี่ไม่รู้จะกลับกับใครกลับกับหนูก็ได้นะคะ
อย่าบอกว่าขับแท็กซี่ ลูกแม่ ลุยเต้ น้องแบบเป็นสายนางงามนะน้องประกวดมาก่อน
ไม่ว่าจะเป็นเวที
สวัสดีค่ะ
นั้น เจ เอ็ม ยู Angel นะคะสองค่ะ ค่ะ
อ๋อนี่ใช่
Let's go โอ้
เออ
สวัสดีค่ะ เจ บี Angel แพรนะคะ สำหรับวันนี้ก็คอมเซตมารู้นะคะ เริ่มต้นที่ แปดพัน บาทค่ะ
เย้ เอาคนต่อไปเชิญ นี่นี่มีมีโอ้โหเอาเอาอีกลูกเอาอีกดีโอ้ทำดีทำดีอ่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
JIB Angel Nanny นะคะ อย่าว่าแต่กล้วยหอมเลยแก้มหนูก็หอมนะคะ
อุ้ย
ค่ะ
อืม
คนสุดท้ายต้องฟินาเล่นะลูก อ่า กดดันกล้องนิดหน่อยนะคะโอเคอ่า
เจ บี Angel พักนะคะ งานก็จัดถึงวันที่หนึ่งนะคะยังไงก็มาเจอพวกเราได้นะคะ
ดี
เอ๊ะเชิญชวนแต่ว่า
ครับ ยังไงฮะคุณเอก
คนสุดท้ายอ่ะมันต้องฟินาเล่ป่ะ
อ๋อก็ธรรมดาไม่ได้
เออใช่ไหมว่าข้างข้างหลังนะก็คืออ่ะทุกคนหันไปบอกเขาว่าสู้ๆนะ เอ๊ สามสี่ไป กดดัน เอา เอา เอาไปไปไป go เฮ้ยใส่ย่อก็มาว่ะอันเน่ เน่ ท่านี้ท่าท่าท่าลูกซองเหรอ
ลูกซองหรือลูกเสือ
ลูกเสือลูกสำรอง
สวัสดีค่ะ JIB Angel Boy นะคะ อย่าลืมมาหาพวกเราสาวๆ
ค่ะ
JIB ได้ที่งาน Commart ด้วยนะคะ
น่ารักโอเคขอบคุณมากค่ะและก็นี่คือแบบว่าสาวๆ เจ บี Angel ของเรา
อยู่ทุกวัน
พี่มนัสอยาก
ไม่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 
ฝากอะไรไว้ไหม
ไม่ไม่ฝากไม่ฝากครับ
นึกว่าอยากแนะนำตัว
ไม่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 ครับ ครับผม
เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราให้สาวๆพักผ่อนนะคะขอบคุณมากๆจริงๆสาวๆเนี่ยจะ
ครับ
standby อยู่ตามบูธต่างๆนะคะแล้วก็ออกมาทำกิจกรรมแบบนี้
ใช่ครับ
ที่สำคัญ TikTok ของ เจ บี จะมีสาวๆเข้าไปแจมด้วยยังไงฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ด้วย
ใช่ นี่สุดยอดต้องเข้าไปดูนะฮะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะขอบคุณ เจ บี Angel ค่ะ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวให้สาวๆพักผ่อนนะคะพี่มนัสจะเสียดายมาก
ทำไมฮะ
เวลาก็พอเหลือนิดหน่อยไม่อยากแนะนำตัวเหรอ
โอ้ย เอาไว้พรุ่งนี้ดีกว่า
เอาพรุ่งนี้นะสัญญาแล้ว
ใช่ครับ
นะคะโอเคเอาเป็นว่าฝากไว้ด้วยละกันใครที่อยากจะซื้อสินค้าโปรโมชั่นเพียบเลยค่ะนอกจากนี้นะคะเรามีโซนจอคอมพิวเตอร์แอบไปดูมาเหมือนกันว่าโลสูงสุด
ครับ
หนึ่งหมื่น
โอ้เยอะ